สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะก็วันนี้จะผมอีกแล้วนะครับผมนะก็วันนี้ไม่แค่เกมมาหลายปีแล้ววันนี้ติดงานเยอะๆนิดนึงผมมีงานอื่นต้องทำนะฮะ นะฮะ มันค้างงานไงไงตามบ้านเยอะแยะชิบหายดิ นะต้องมาตามเนี่ยแต่ผมวันนี้ผมว่างนะฮะตามวันนี้วันนี้ว่างไหมว่างนะนะฟาร์ม ที่คนขอว่ามีงานเยอะแยะต้องให้ทำทำไม และขอพรเนี่ยขอสึกงานไปเรียบร้อยแล้ว แค่เกมไปเรื่อยๆนะครับผมตลอดกาลนะ หนึ่งเนาะผมเป็นเอิมฆาตกรเจสันโมฮีครับผมนะ จะติดนี้ติดที่ติดเดืองไหมเนี่ยฮะ นะ วันนี้ผมมาแบบรูปแบบของฆาตกรนั่นเองครับผมนะก็ผมไม่เอาเพลงเดือดเดือดเดือโคนันนะฮะมันติดนี้สิทธิ์แกกู ติดวายจังหวะนี้จะสิทธิ์เนี่ย ถามหน่อยนะ เอาเอิม เอาซ่อมมาจับลูกไงเตสามผมจับลูกไม่เอาไม่เอามันไม่ไม่นูติดกะนังหรอวะ หมาดีกว่าหมา แป๊บเดียวสิห้องมันมีสี่คนตรงนี้เหลือสิบคนไอ้แย่แค่ โอเคทางนี้เราหอเล่นเป็นเอิมเอิมเราเล่นในฝั่งอะไร อ่ะเราเป็นฆาตกร <laughs> เราเป็นฆาตกรเว้ย ชนะเฉยอะไรวะยังไม่ตอนนี้ค่ะผมเจอโปครับผมเจอโป เนี่ยฮะคือโปนั่นเองครับเป็นโปที่ฆ่านะฮะก็เมื่อกี้ผมสังเกตว่ามันฆ่ายับยับเลยนะมันฆ่าต่อหน้าตาเลยฮะคือเดี๋ยวทีมเราชนะด้วยคือโปนั่นเองครับผมนะโอ้โหตัวกูเป็นสีฟ้าเฉย เออเราเป็นฆาตกรเดสามบอใหม่นะฮะรอฮีนะผมมา ฆาตกร แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น SCP ศูนย์สี่เก้า นะคะนะ แล้วคือโมยการามวันนี้ทำมาเอิมผมรู้สึกหนึ่งคนกันนะ เอามาดีกว่ามารุมถึงจันโลก ห้าคือ SCP ศูนย์สี่เก้าคาตาล่าสายทุกคนนูนะฮะเราเป็น SCP ศูนย์สี่เก้าไม่ใช่เจนชายสิทุย ชื่อเงียบๆนะครับผมแล้วเป็นฝ่ายชเวโวนะฮะก็คือมีคำสีแรงๆอ่ะ เมื่อกี้นะผมจะคืนให้รู้ มันไม่มีรู้ภาพไม่นูหายให้ก็เกิดเราจะเซ็นว่าเราเป็นฆาตกรหรือไง เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอ็งแค่ฆาตกรไหมน่ะแม่มดแม่มดแม่มด เจเต้ อันนี้ง่ายสุดละ เอาไปเอาเสร็จเลย หนูข้างบนนี่ภารกิจไม่มีข้างล่างข้างหน้าครั้งนะถ้าผมต้องมีรับหมายภารกิจข้างบนด้วยไอ้หอยหลอด ดูดิผสมแม่มีภารกิจสองภารกิจอีแบกวัดเป็นฆาตกรเปล่าวะ ไปแฝงฟ้าเพราะหนึ่งไปแฝงไฟแจกไฟไงไปส่งข้อมูลไม่ให้คนนั้นไงเขามาพูดคุยได้เลย ไปส่งข้อมูลไง ข้อมูลลับ ทิ้งขยะ มันไปอย่างเนี่ย อ้าว ขนาดปีเต้นเกินในดูถูก เฮ้ยแป๊บนึงไม่มี เฮ้ยอุกกาบาตอะไรมันเนี่ย ขับไปเรื่อยๆผมนะขับไปเรื่อยๆ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายหมด ยังไม่มีใครออกโอเค เราไม่มีใครออกไปหนึ่งคนนะครับผมนะแต่วันนี้เพื่อนเราตายไปหกคนแล้วไอ้เหี้ยตายไปหนึ่งคนเนี่ย ไม่แน่ใจว่ะ เราตายหลายคนนะเพราะว่าแม่งตายทั้งทีมเลย ไปประตูปิดมาตะกี้ประตูปิดใช่ไหมน่ะ ไว้ประตูปิดแบบนี้ต้องมีฆาตกรสิ ฆาตกรไม่อยู่แถวนี้ฮะเขาสามารถกดระยะไกลได้เลยได้หนู ทิ้งไปแล้วนะ นั่นไงว่าแล้วไงสีแดงฆาตกร <laughs> เออแป๊บนึงนะคลิปวิดีโอนี้แป๊บเดียวเอง นะฮะโอเคก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะ โอเคแป๊บนึงนะ โอเคสวัสดี